เทคนิคการตกปลาหน้าฝน หน้าฝนตกปลาได้ไหม คำตอบก็คือ หน้าฝนสามารถตกปลาได้ดี และตกได้เรื่อยๆค่ะ เพราะปลาจะออกหากินเหยื่อให้อ้วน ก่อนที่พวกมันจะผสมพันธุ์กัน และปลาจะไม่กินเหยื่อในช่วงที่วางไข่ แต่หลังจากที่วางไข่เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะออกหากินเหยื่อตามปกติค่ะ การตกปลาหน้าฝนนั้น นานาควรจะมีการวางแผน โดยพิจารณาการตกปลาโดยใช้ปลายฝน และปัจจัยสิ่งแวดล้อม เช่น สภาพภูมิอากาศ อุณหภูมิของน้ำ กระแสของน้ำ เคล็ดลับการตกปลาหน้าฝน หนึ่ง ตกปลาก่อนเกิดพายุ การจับปลาที่มีประสิทธิผลมากที่สุดจะเกิดขึ้นก่อนพายุ เมื่อความกดอากาศต่ำสามารถส่งปลาเข้าสู่ความบ้าคลั่งในการหาอาหาร พายุอาจชะลอตัวลงในช่วงพายุและดีขึ้นหลังจากผ่านไปเมื่อมีความดันเริ่มสูงขึ้นอีกครั้ง สอง เมื่อตกปลาในสภาพอากาศเปียก ให้สวมอุปกรณ์ที่มีสภาพอากาศเย็น อุปกรณ์กันน้ำที่มีคุณสมบัติสร้างความแตกต่างในความสะดวกสบาย อุ่นและแห้ง จากนั้นคุณสามารถตกปลาได้ตลอดทั้งวันค่ะ สาม สร้างเสียงรบกวน ใช้สีและคอนทราสต์ ฝนตกโคลนทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นลดน้อยลง และเห็นเหยื่อได้ยากขึ้น เมื่อเลือกเหยื่อเทียม ให้พิจารณาสีสันสดใส และอุปกรณ์ที่ทำให้เกิดเสียงดัง สี่ การเคลื่อนไหวของน้ำ ในช่วงที่มีพายุกระแสน้ำจะสูงขึ้น และน้ำฝนจะสะสมขึ้นบนบก ปลาที่อยู่ใกล้กับท่อระบายน้ำ ทางเข้าอยู่ทางน้ำล้น ซึ่งการไหลออกจะเป็นเหยื่อและปลาจะรอให้อาหาร ห้า ตกปลาตามแนวชายฝั่ง หลังจากพายุพัดผ่าน ลมที่พัดผ่านเข้าชายฝั่งในช่วงพายุจะผลักเหยื่อและหอยเข้ามาชายฝั่ง หรือแนวสันเขาสร้างแหล่งอาหารที่มีประสิทธิภาพสำหรับปลาค่ะ หก เลือกความเร็ว เมื่อปลากำลังสนใจการให้อาหารอย่างจริงจัง ให้ใช้การดึงที่เร็วขึ้น หรือลองความเร็วที่แตกต่างกัน เพื่อดูว่าปลาตอบสนองต่อไปอย่างไร เจ็ด ลอง topwater เมื่อปลาออกหากิน ปลาอาจจะอยู่ในน้ำที่ตื้นกว่าใกล้ผิวน้ำ ลองตกปลาด้วยน้ำเหนือหรือใต้ผิวน้ำสัก สองถึงสาม ฟุตนะคะ แปด ปลอดภัยไว้ก่อน ในขณะที่การตกปลาท่ามกลางสายฝน อาจเป็นความคิดที่ดี แต่ก็ไม่ควรจะตกปลาหากมีฟ้าผ่า หรือสภาพอากาศที่เป็นอันตรายนะคะ เพราะเสี่ยงอันตรายที่จะเกิดถึงแก่ชีวิตได้ค่ะ ข้อควรระวังในการตกปลาหน้าฝน ช่วงหน้าฝน อันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับนักตกปลาได้บ่อยครั้ง คือฟ้าผ่านักตกปลาในหมายธรรมชาติ ทะเล หรือบ่อตกปลาต่างๆ บางรายก็เฉียดตาย บางรายโชคร้ายถึงขั้นเสียชีวิตค่ะ แต่นานาที่ตกปลาทั้งหลายสามารถป้องกันและหลีกเลี่ยงอันตรายทางธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ คันเบ็ดเป็นตัวล่อฟ้าผ่าใช่ไหม หลายครั้งที่มีข่าวฟ้าผ่านักตกปลาเสียชีวิตนั้น ต้นเหตุหลักๆที่ถูกกล่าวถึงก็คือคันเบ็ดค่ะ คันเบ็ดเนื้อกราไฟต์ เพราะด้วยคุณสมบัติของมันนั่นเอง ซึ่งกราไฟต์เป็นอัญรูปหนึ่งของธาตุคาร์บอน อัญรูปหมายถึงความแตกต่างทางโครงสร้างในสถานะเดียวกันเท่านั้น คือรูปแบบของแข็งของเหลว หรือแก๊ส กราไฟต์มีชื่อสามัญเรียกว่า พลัมเบโก หรือแร่ดินสอดำ มีลักษณะเป็นของแข็ง มีรูปผลึกเป็นแผ่นบางๆ ทึบแสงอ่อนนุ่ม สีเทาเข้มถึงดำ เนื้ออ่อน เป็นตัวนำความร้อนและไฟฟ้าได้ดี มักใช้ทำดินสอดำ เบ้าหลอมโลหะ น้ำมันหล่อลื่นบางชนิด ใส่ถ่านไฟฉาย เป็นต้น ในส่วนเส้นใยกราไฟต์หรือเส้นใยคาร์บอน เป็นเส้นใยที่มีความแข็งแรงทนทานสูง จึงนิยมใช้ในการผลิตอุปกรณ์ตกปลา ดังนั้นจึงมีความเสี่ยงมากในภาวะอึมครึม และมีฝนตก ฟ้าแลบฟ้าร้อง สังเกตที่คันเบ็ดนะคะ จะมีลักษณะเป็นรูปสายฟ้าค่ะ ระบุเตือนไว้ในคันเบ็ดด้วยค่ะ นานาลองสังเกตดูนะคะ โดยให้หลีกเลี่ยงพื้นที่ตั้งเสาไฟฟ้าแรงสูง และสภาพอากาศที่มีความเสี่ยง แต่ก็ใช่ว่าคันเบ็ดชนิดอื่นๆจะปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟเบอร์กลาส คันกราไฟต์ผสม แม้กระทั่งคันไม้ไผ่ก็ไม่รอดค่ะ การป้องกันการโดนฟ้าผ่า หลายคนกำลังเพลิดเพลินในช่วงที่ปลากำลังกินเบ็ดดี ช่วงฝนตกโปรยปลาย จนลืมสังเกตเมฆครึ้มที่พัดผ่านมา เข้าใกล้ตัว จนเมื่อรู้ตัวก็อาจจะสายเกินไป ดังนั้นการตกปลาในขณะฝนตกปรอยๆ หรือไม่มีฟ้าแลบ ฟ้าร้อง แนะนำให้หยุดตกปลาเป็นดีที่สุดค่ะ เก็บอุปกรณ์เข้าในรถให้ปลอดภัย ป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้น และไม่ควรหลบใต้ต้นไม้ เพราะมีความเสี่ยงในการถูกฟ้าผ่าค่ะ และทั้งหมดที่กล่าวมานี้ก็เป็นเทคนิคการตกปลาหน้าฝน และการเตือนภัยอันตรายจากฝนตกฟ้าผ่าในช่วงตกปลาหน้าฝนค่ะ นานาควรหลีกเลี่ยงไม่ออกไปตกปลาเป็นดีที่สุด เพื่อความปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินของท่านค่ะ